สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Electrolux, thinking of you.
สวัสดีครับ Business Talk ค่ำนี้ถือว่าเป็นอีกค่ำคืนที่พิเศษจริงๆนะครับ พิเศษทั้งประเด็นและก็ พิเศษ ในส่วนของบุคคลที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา แน่นอนครับ ตั้งแต่ ต้นปีแล้วนะฮะมีข้อเขียนใน Facebook ส่วนตัวของท่านนี้ เขียนถึง ในกระแสที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญนั้น ต้องมีการแก้กติกาด้านเศรษฐกิจด้วย ซึ่งแน่นอนครับคืนนี้เราจะมาคุยกับท่านนี้แหละครับว่าทำไมถึงวิตกกับเรื่องของกติกาเศรษฐกิจที่มีอยู่ ในข้อความใน Facebook ที่ท่านเขียนนั้น มีคำว่าหายนะ มีคำว่าล่มจมอยู่หลายประโยคทำไมท่านถึงมีความวิตกกับกติกาเศรษฐกิจที่เรามีอยู่ ในปัจจุบันนะครับ วันนี้แน่นอนครับคงไม่ นึกถึงใครคงไม่ใช่แล้วนะครับ เราอยู่กับคุณธีรชัยภูวนาถนฤบาลนะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และ
สวัสดีครับ
อยู่กับคุณธนงขันทองก็จะมาร่วมพูดคุยวันนี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงครับทำไมอยู่ๆถึงช่วงปีใหม่หน้าที่จะไปพักผ่อนกับลูก ไปทำอะไรแล้วแต่ไปเที่ยวที่ไหนแล้วแต่ทำไมต้องมานั่งเขียน ว่าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญกับกติกาเศรษฐกิจ
มันบังเอิญมีความบันดาลใจ
ครับ
ที่เห็นว่าเวลานี้มีขบวนการที่ มีการเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ปรากฏว่า ข้อเสนอเท่าที่ฟังจากหลายกระแสเนี่ยกลายเป็นว่าเสนอที่จะให้ลดการถ่วงดุล กับทางภาครัฐบาลนะครับลดการกำกับดูแลรัฐบาลเนี่ยโดยองค์กรอิสระนะครับลดการกำกับดูแลรัฐบาลเนี่ยโดยศาล
ครับ
ซึ่งผมเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าออกไปแนวทางนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่า จะจำเป็น
ซึ่งปกติเวลาแก้รัฐธรรมนูญก็คุยแต่เรื่องพวกนี้ตลอด
ถูกแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าการที่มีขบวนการถ่วงดุล มีการกำกับกรอบกติกาเนี่ยนะครับในการทำงานของรัฐบาลเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อรัฐบาลนั้นเนี่ยพยายามจะเดินชิดขอบ
ครับ
คือถ้าเป็นรัฐบาลซึ่งทำอะไรก็ตามแล้วอยู่ในระดับกลางๆนะครับแล้วเดินด้วยความระมัดระวังนะครับอยู่ตรงกลางๆเนี่ยไม่ไปติดขอบด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่น่าจะกังวลในเรื่องของกระบวนการถ่วงดุลกระบวนการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีแนวความคิด ในลักษณะคล้ายกันเนี่ยว่าใน ในที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ไขกติกาของเราส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
ทุจริตการเลือกตั้ง
ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ในเรื่องของบทบาทระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านนะครับ รัฐบาลการถ่วงดุลอะไรต่างๆแล้วก็รวมไปจนถึงในเรื่องของ การอะไรเขาเรียกผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าถามไว้แล้วเนี่ยนะครับผมเองยังนึกอยู่ในใจว่าไอ้กติกาเนี่ยที่กำกับดูแลในด้านของการบริหารเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเวลานี้เนี่ย การกำกับดูแลและการวางกรอบเนี่ยยังหลวมเกินไป
ครับ
แล้วสมควรที่จะมีการแก้ไขเพื่อให้มัน เกิดความยั่งยืนนะครับมีเสถียรภาพในการบริหารเศรษฐกิจของเราเนี่ยยั่งยืนแล้วต่อเนื่องไปได้ระยะยาว
ครับนั่นคือ
มีรัฐธรรมนูญที่ไหนในประเทศไหนไหมฮะที่เขาพยายามที่จะเอาหลักเศรษฐกิจหรือว่าหลักเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไป ร่วมใน กฎหมายสูงสุดของประเทศครับ
ผมเอง สารภาพตามตรงว่าไม่ได้ชำนาญนะในเรื่องของการดูกฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศต่างๆเนี่ยแต่ผมดูตัวอย่างอย่างกรณีของสหรัฐเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเห็นที่เขามีในเรื่องของหน้าผาการคลัง ก็มีข้อตกลงกันไว้ว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยไปสร้างหนี้
ครับ
นะครับในระดับที่เกินกว่าระดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะต้องมีกติกาว่าต้องเบรกไม่ให้รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายต่อไป
ครับ
จนกว่าจะมามีข้อตกลงกับทางรัฐสภาได้นะครับว่าขบวนการในการแก้ปัญหาเนี่ยจะทำอย่างไร ในลักษณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีอีกหลายกติกาเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ในระดับรัฐธรรมนูญนะแต่
เขามีกติกาอยู่
ครับ
ว่าใส่ไว้ในระดับกฎหมายลูกนะครับ ในอีกหลาย ๆ ประเทศที่กำกับดูแลในเรื่องนี้
ครับ
ครับครับก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเป็นข้อๆเพราะในข้อเขียนของคุณธีรชัยมีทั้งเรื่องของ ต้องเขียนเรื่องกติกาประชานิยมต้องเขียนเรื่องกติกาเรื่องปราบคอร์รัปชันต้องเขียนกติกาเรื่องการคุ้มครองข้าราชการซึ่งแต่ละเรื่องนี้โอ้แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่จะไปลงลึกอะไรตรงนั้นถามหน่อยเพิ่งล่าสุดเมื่อตอนบ่ายวันนี้เองซึ่งคุณธีรชัยแน่นอนฮะอยู่ทั้งแบงก์ชาติอยู่ทั้งกลต.และเป็นคนในแวดวงเศรษฐกิจธุรกิจ
ครับ
ดูท่าทีแบงก์ชาติดูท่าทีเศรษฐกิจดูท่าทีนโยบายการเงินที่กนง.เพิ่งตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยอีก 2.75 นี่อัตรา 2.75 เนี่ยถือว่าเดินมาถูกทางไหม
ขณะนี้การคงดอกเบี้ยผมว่าถูกต้อง
ครับ
นะฮะการคงดอกเบี้ยไว้คือถ้าไปพยายามจะลดดอกเบี้ยในขณะนี้อันนี้ผิดทางแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจในต่างประเทศ
ไม่แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ลดสลึงหนึ่งเนี่ย
อันนั้นผมเซอร์ไพรส์อันนี้
ควรทำหรือเปล่า
อันนี้ตอนนี้อยู่ฝั่งคะแนน2คน
ผมเรียนตามตรงว่า
<laughs> สองเสียง
ผมตอนนั้นที่ผมยังแปลกใจเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีที่แล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปีนี้เนี่ยมันเกิดจากขบวนการใช้จ่ายของภาครัฐ
ครับ
ที่อัดเงินเนี่ยลงไปในมือประชาชน
ครับ
แล้วมันออกมาเนี่ยในลักษณะที่มันเป็นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบริโภคกินใช้ประจำวัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแรงส่งแรงเฉื่อยเนี่ยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการขยายตัวเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
ผมว่าความเสี่ยงอยู่ที่อัตราเงินเฟ้ออาจจะสูงด้วยซ้ำนะครับเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ในครั้งที่แล้วที่ทางคณะกรรมการนโยบายการเงิน
ลดดอกเบี้ยไป
ลดดอกเบี้ยไปเนี่ยผมแปลกใจ ข้อกังวลของผมจริงๆเนี่ยคือมันเป็น ตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยนะครับในปีที่แล้วและต่อเนื่องไปในปีนี้เนี่ยมันจะทำให้เราหลงลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังมีปัญหาในเรื่องความสามารถในการแข่งขันนี่มากกว่า
อืม
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันได้ต่อไป
ครับเรื่องปัญหาเงินเฟ้อก็ช่วงเดือนธันวาคมก็
ครับ
3.6% นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาตัวการปล่อยเครดิตของธนาคารพาณิชย์ก็ค่อนข้างที่จะสูงโซ่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับค่อนข้างที่จะ ร้อนแรงนะครับตัวเลขอสังหาที่ขยายกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะตัวเลขที่ รัฐบาลมุ่งเน้นการใช้จ่ายภาคครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกบ้านคันแรกอะไรทำนองนี้ก็ทำให้ร้อนแรงคุณธีรชัยเป็นห่วงไหมครับว่าจะเกิดภาวะฟองสบู่ว่ากำลังก่อตัวหรือเปล่า
ผมเป็นห่วงค่อนข้างจะมากโดยเฉพาะยิ่งอสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมในกรุงเทพนะ
ครับ
เพราะขับไปที่ไหนที่ไหนนี่ก็จะเห็นนะครับว่า
โครงการใหม่ขึ้นโดยตลอด
โครงการ
โครงการใหม่ขึ้นตลอดอันนั้นผมมีความเป็นห่วงแล้วผมก็ได้แจ้งความเป็นห่วงนี้ในการสัมมนา
ใช่ครับใช่ครับประจำปี
ของทางประจำปีของทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วแต่ที่ผมเป็นห่วงอีกรายการหนึ่งคือภาระภาคครัวเรือน
อ๋อนี่ภาคครัวเรือน
เพราะว่าการใช้จ่ายโดยภาครัฐบาลนี่มันไปกระตุ้นให้ภาคครัวเรือนเนี่ยนะครับ ทำสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือใช้จ่ายด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างหนี้
ครับ
เพราะว่าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไปใช้วิธีอาศัยเงินกู้ยืมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมจากระบบแบงก์พาณิชย์หรือจากธนาคารรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการที่เราไปสร้างหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยผมเองเกรงนะครับว่าถ้ามันเกิดการชะลอตัวของเศรษฐกิจขึ้นมาเป็นการชั่วคราวนะครับ
ความสามารถในการชำระหนี้ไม่ได้
มันจะกระเทือนทีเดียว
ครับ
แล้วมันจะกลายเป็นว่าผมว่าอันนี้คือมันจะไปสร้างบาป
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดลูกหนี้เนี่ยมันมีปัญหาในระดับครัวเรือนเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะดิ้นและดิ้นสักพักเขาก็จะไปนอกระบบ
อ๋อ
แล้วมันก็จะกลายเป็นว่ามันพวกนี้มันจะตกนรกทั้งเป็นเพราะว่า
ดิ้นออกยาก
มันจะดิ้นออกยากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองยังคิดว่าอยากจะเตือนว่าในภาคครัวเรือนเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ในแง่ของการใช้จ่ายในแง่ของการสร้างหนี้
แต่แบงก์ชาติบอกว่าบางตัวบางเรื่องเนี่ยกฎหมายแบงก์ชาติเข้าไปไม่ถึง คือต้องใช้กระทรวงการคลังเข้าเกี่ยวข้อง
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยจะเป็นการกำกับดูแลโดยใช้กฎหมายเนี่ยคงจะเป็นประเด็นรองแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะเราควรจะเตือนประชาชน ครัวเรือนเนี่ยนะครับ
ครับ
นะให้คำนึงอย่างนี้ว่าถ้าคุณ จะมีค่าใช้จ่ายที่คุณไปล็อกเอาไว้เนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยสูงถึงสมมติ 70-80% ของรายได้เนี่ยนะครับส่วนที่เหลือของคุณเนี่ยนะครับคุณจะต้องระมัดระวังมากๆเลย
ครับ
จะต้องรู้จักการออมนะครับอย่างระมัดระวังอย่าไปเที่ยวไปเสี่ยงในการเก็งกำไรอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ต้องมีตัวสำรองอันนี้เอาไว้เนี่ยเพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเนี่ยมันอาจจะอยู่ดีก็พรวดพลาดขึ้นมานะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเนี่ยก็อาจจะสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยที่คุณคาดไม่ถึง
ครับ ครับก็มีความห่วงเรื่องของฟองสบู่ในอสังหาริมทรัพย์ความห่วงเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนภาคตลาดหุ้นน่ากลัวไหมครับปีที่แล้วขึ้นมา 30% ถือว่ากำลังจะฟองสบู่ไหม
เท่าที่ผมดูนี่ผมก็คิดว่า เนื่องจากภาวะการขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยในประเทศอื่นๆเนี่ยในโลกเนี่ยมันอาจจะมีความสดใสน้อยกว่า <laughs> ในละแวกเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เงินลงทุนมันไหลเข้ามาแล้วมาให้ความสนใจกับหุ้นในตลาดเอเชียเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับแต่ผมเองก็คิดว่าในแง่ของผู้ที่ลงทุนเนี่ย ถ้าใช้เงินตัวเองไปลงทุนก็คงไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าหากว่าตลาดมันมีความผันผวนระยะสั้นระยะยาวเนี่ยก็ยังพอจะประคับประคองไปได้แต่ถ้าเกิดใช้เงินกู้อันนี้ผมคิดว่าควรจะต้องเตือน
ซึ่งตอน 40 ก็เป็นแบบนี้แหละ
ต้องพยายามเลี่ยง
เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของปีนี้เนี่ยฮะในสายตาคุณธีรชัยว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนอกจากเรื่องที่กล่าวมานะฮะแล้วเรื่องการชะลอตัวของภาคการส่งออกหรือว่าการเพิ่มหนี้ของภาครัฐนะครับแล้วก็เรื่อง ปัจจัยอื่นๆที่ประดังเข้ามาเนี่ยจะทำให้เรามีความเสี่ยงอะไรบ้างฮะที่ควรจับตามองดู
ผมคิดว่าความเสี่ยงที่จำเป็นจะต้องจับตาอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยคือความเสี่ยงหนี้ภาครัฐ
ครับ
หนี้สาธารณะนะฮะเพราะว่าจนป่านนี้เรา
ตอนนี้สองขาละภาคครัวเรือนกับภาครัฐละมาเจอกันละมาประจวบเหมาะกันละ
ถูกต้อง มันมาเจอกันนะครับ
แต่ภาคเอกชนยังไม่เป็นไรครับ
ภาคเอกชนเนี่ยในแง่ของนักธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าเขาระมัดระวังตัวพอสมควร
โอเค วันภาครัฐเริ่มห่วงครับ
ภาครัฐเนี่ยปัญหาคืออย่างนี้ว่ามันจะมีปัญหาว่าการดำเนินนโยบายของรัฐเนี่ยมันเกิดภาระเท่าไหร่
ครับ
ขาดทุนเท่าไหร่ภาระที่เกิดถึงวันนี้ในปัจจุบันเท่าไหร่และในอนาคตเท่าไหร่เนี่ยมันไม่มีกติกาที่บังคับให้รัฐบาลเนี่ยต้องมีการแสดงตัวเลขเป็นประจำซึ่งผมคิดว่านี้ควรจะต้องมีการแก้ไข
แต่ตอนที่คุณทีดำรงตำแหน่งนั้นก็38
ครับ
40เองตอนนี้ก็44ก็ถือว่ายังต่ำจากห่างเยอะ
ต่อ GDP นะครับ
ต่อ GDP
ปัญหา
หนี้ภาครัฐ
ถูกแต่ปัญหาอย่าลืมนะครับว่ามันมีโครงการบางโครงการเนี่ยซึ่งกว่าเขาจะเอาตัวเลขมาแสดงเป็นหนี้ภาครัฐเนี่ย
อ๋อครับ
มันอยู่นอกบัญชี
เขาจะรอจนกระทั่งทุกอย่างมันจบก่อน
โอ้ยแล้วกี่ปีครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับ โครงการอาจจะใหญ่แต่มันกว่าจะจบได้คือมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยที่ค้างอยู่
ครับ
แล้วเลยทำให้ขบวนการนี้เลยยังไม่สามารถจบเป็นทางการได้
ครับ
จริงๆโดยพฤตินัยจบแล้วแต่ว่าทางการ
อ๋อ การลงบัญชี
การลงบัญชีอะไรเนี่ยมันก็กลายเป็นมันจะเลื่อนมันจะล่าช้าไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามันทำให้เกิดข้อกังวล
ครับ
สำหรับคนที่วิเคราะห์ติดตามเศรษฐกิจที่ว่า
แสดงว่าระบบบัญชีของรัฐภาครัฐเนี่ยต้องมีการรื้อฟื้นกันใหม่ใช่ไหมครับ
นี่มัน ผมคิดว่าควรจะต้องมีการ
ไม่นักบัญชีนักบัญชี
ทำกติกาใหม่ผมคิด
นักบัญชีด้วย
นักบัญชี
ว่าจำเป็นต้องการมีการทำกติกาใหม่ครับเอาให้
ครับ
เดี๋ยว
มันถูกต้อง
ครับ
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจโลกตัวอื่นฝั่งทางเอเชียโอเคฝั่งสหรัฐกับยุโรปแน่นอนฮะแน่นอนแนวโน้มระยะยาวต้องลากยาวฝั่งญี่ปุ่นกับจีนพอจะเป็นหัวขบวนในการดึงเศรษฐกิจโลกได้ไหมครับ
เมื่อถ้าเปรียบเทียบย้อนไปสักปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ใครวิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจนอกประเทศเนี่ยมากกว่าเศรษฐกิจในประเทศด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ
เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยภาพอะไรต่างๆที่เกิดในต่างประเทศเนี่ยยังไม่ค่อยชัด แต่เวลานี้เนี่ยมันอเมริกาเนี่ยการฟื้นตัวนี่มันชัดเจนขึ้นมามากนะ
ครับ
ถ้าเราดู งบดุลของบริษัทห้างร้านในอเมริกาบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเราจะพบว่าพวกนี้มีเงินสดอยู่ในมือค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
แล้วพร้อมที่จะลงทุน
ครับ
พอมันมีความแน่ชัดในเรื่องของการเลือกตั้งผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะอยู่ในขั้นมีการขยายตัวมีการลงทุนและมีการฟื้นได้
ครับ
ในเรื่องไอ้หน้าผาการคลังที่จะต้องมีการเจรจากันอีกรอบกี่รอบก็ตามเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายก็จะหาทางตกลงกันได้
ตกลงกันได้ ครับ
แล้ว ประธานาธิบดีโอบามาเที่ยวนี้เป็นรอบที่สอง
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องแสดง
แค่อะไรละ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องวางฝีมือ
ครับ ทิ้งทวน
นะฮะเขาจะต้องทิ้งทวนเพราะฉะนั้นเขาผมคิดว่าการดำเนินนโยบายของสหรัฐเนี่ยคงวางใจได้ว่ามันจะเป็นหัวขบวนในการที่จะชักนำเศรษฐกิจโลกเนี่ย
ทิ้งทวน ครับ
ไม่เร็วแต่ว่ามันจะค่อยๆดึงไปได้
อ๋อครับ
ที่มันมีปัญหาคือยุโรปที่มีปัญหาหนักก็เพราะว่าความสามารถในการแข่งขันของบางประเทศเนี่ยมันไม่มี
ยุโรป ครับ
อืม
ในอัตราแลกเปลี่ยนอย่างนั้น
ครับ
ในอัตราค่าแรงอย่างนั้น
ครับ
ในอัตราความเป็นอยู่ที่สุขสบายอย่างนั้นเนี่ย
มีความต่างกัน
มันไม่มีความสามารถในการแข่งขันเทียบกับประเทศจีนเนี่ยมันไม่มีนะครับมันน้อยกว่า
ครับ
เทียบกับประเทศในเอเชียเนี่ยมันน้อยกว่าเทียบกับอินเดียเนี่ยมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยมันต้องแก้ปัญหาที่
โครงสร้างเชิงโครงสร้างครับ
โครงสร้างนะ
ครับ
เพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยป้องกันการแข่งขันภายใน
ครับ
ถ้าคุณเป็นอาชีพนี้จะย้ายจากเมืองนี้ไปเมืองนี้เขาจะมีการกั้นไว้
ครับ
ห้ามมาประกอบอาชีพนี้ตรงนี้ตรงนั้นเพราะลักษณะของการแข่งขันเนี่ยมันไม่เต็มที่
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดไปจ้างงานในยุโรปบางประเทศเนี่ยจ้างไปแค่6 เดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วฝีมือไม่ดีจะเอาออกเนี่ยนะจะ
เอาออกไม่ได้
มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องนี้มากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กลไกโครงสร้างพื้นฐานของยุโรปเนี่ยถ้าไม่แก้อย่างนี้นะครับ
ครับ
ความสามารถในการแข่งขันยังไงก็ฟื้นไม่ขึ้น
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณ จ่ายเงินเดือนคุณสูงเกินไปนะครับค่าเงินของคุณก็สูงเกินไป
ครับ
วิธีเดียวที่คุณจะต้อง ยอมก็คือว่ายอมที่จะให้เศรษฐกิจมันหด นะครับค่าแรงมันถึงจะยอมลดลงมาซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยาก
อ๋อยุโรป
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหายุโรปมันจะค่อนข้างกำลังกระซังกำลังกระซังนี้ไปอีกพักใหญ่เลย
ครับ
อีกพักใหญ่จนกว่าเขาจะตัดสินใจนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันระบบแบงก์เขาก็มีปัญหาอย่างสเปนหรือว่ากรีซเนี่ย ทุนแทบจะไม่มีละ
นั่นแหละ
ติดลบไปหมดละ
ครับแล้วเวลานี้ก็มีปัญหาว่าแล้วใครจะเป็นคนเพิ่มทุนนะฮะเพราะว่ารัฐบาลเองก็หมดกำลังในการที่จะเพิ่มทุนก็พยายามจะเอาเงินจากรัฐบาลอื่นมาเพิ่มทุนอันนี้รัฐบาลอย่างเยอรมันเขาก็เริ่มรู้ว่าเอ๊ะถ้าอยู่ดีๆเอาเงินผู้เสียภาษีเยอรมันไปเพิ่มทุน
ครับ
ครับก็เดี๋ยวก็โวยวายกันอีก
ธนาคารในสเปน มันก็จะทำได้ยากเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหายุโรปเนี่ยคงหวังอะไรได้ไหมแต่ว่า
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดแก้ไขปัญหาช้าเนี่ยประชาชนก็จะออกมาหรือเปล่าบนท้องถนนมากขึ้นจะเกิดการจลาจลหรือเปล่า
อาจจะมี
แต่ถ้ารัดเข็มขัดเยอะๆก็อาจจะโดนอีก
ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
แต่ผมคิดว่าปัญหาคือกรณีของยุโรปเนี่ยมัน discount ไปเยอะแล้วไง
ครับ
ในแง่มุมของโลกนะผลกระทบต่อเราเวลานี้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าการส่งออกนี่มันชะลอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็ได้คำนึงอยู่แล้วว่าไอ้ตรงนี้มันยังไงก็ต้องทำใจเพราะฉะนั้นผลกระทบคงไม่ถึงกับมากนะฮะ
ครับ
ไม่มากกว่าที่เราคาดไว้ ส่วนญี่ปุ่นเวลานี้นะฮะมีการเลือกตั้งกันใหม่แล้วรัฐบาลใหม่เนี่ยเห็นชัดเจนว่าจะต้องมีการแก้ไข
ครับ
อาชีพ
อะไรต่างๆอัดฉีดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่นานเนี่ยการฟื้นตัวเศรษฐกิจมันก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นอีก
ครับ
ครับ
ขณะเดียวกันประเทศจีนประเทศในเอเชียนี่นะครับผมคิดว่าก็อยู่ในฐานะที่ว่าอาจจะไม่ใช่ลงต่ำสุดแต่มันคงไม่ทรุดไปกว่านี้มากแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจนอกประเทศเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง
ครับ
แต่ผมว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือภายในประเทศ
ครับ
นะครับในสองเรื่องที่ผมมองที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนี้
ครับ
ทั้งหนี้ภาครัฐหนี้ภาคเอกชนอะไรต่างๆอีกอันนึงเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงก็คือว่าเราละเลยหรือลืมในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเพราะเราไปเน้นการกินการใช้
ครับ
คือโตวันนี้นะครับใช้วันนี้เพื่อจะขยายเศรษฐกิจวันนี้ได้ตัวเลข GDP ในวันนี้นะครับ
แต่ไม่มีการลงทุนเพื่ออนาคต
ไม่มีการวางแผนเพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยการเร่งในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ productivity นะครับเร่งในเรื่องของกระบวนการอะไรต่างๆที่ช่วยให้เกิด การขยายตัวในอนาคตเนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะยังน้อยเกินไป
ขีดแข่งขัน ก็เดี๋ยวสักช่วงต่อไปก็จะลงในรายละเอียดนะครับว่ากติกาใหม่ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญนั้นเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจไทยพัฒนายั่งยืนระยะยาวในภาวะที่เศรษฐกิจโลกตอนนี้ก็ดูแนวโน้มตามที่คุณธีรชัยพูดก็ความเสี่ยงก็ลดลงแล้วแต่ในประเทศมีความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆนั้นกติกาใหม่ถ้าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญนั้นจะทำอย่างไรนะครับ